วันนี้ผมจะมาขอหวยได้ไหมแม่นาง แม่นางจะให้ผมได้ไหมครับ แม่นางเขียนให้เลข49นะครับ 49 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะกลับไปหาแม่นางตะเคียนนะ เมื่อวานนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้เอาผลไม้เนี่ย มาให้แม่นางนะครับ ได้เอาส้มแล้วก็แอปเปิลเนี่ยไปให้แม่นางกินแล้วนะครับพี่ๆ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งนึกได้นะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหวยออกนะครับ ก็ผม จะลองกลับไปขอแม่นางดูอีกครั้งนะว่าผมเนี่ยจะได้เลขอะไรกลับมานะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะขอนะแต่ว่า จะลองขออีกสักครั้งหนึ่งเพื่อพี่ FC นะครับผม นะก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เลขอะไรนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือผมเนี่ยได้มาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะครับ ก็ได้เอาผลไม้มา ให้แม่นางตะเคียนแล้วก็ได้มากับน้องมอสด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ผมมาให้เนี่ยช่วงเย็นๆแล้วนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับพี่ๆอากาศร้อนมากนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยแห้งแล้งมากเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีที่ร่มแล้วนะทุกคน เพราะว่าใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะครับ นะก็โอเคครับพี่ๆเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ รีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่าครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางไปเลยนะครับ โหคือแบบอากาศเนี่ย อากาศร้อนมาก ก็ดอกไม้ตรงนี้เนี่ย แห้งไปหมดแล้วนะครับ ดอกไม้นี่คือแบบหอมมากเลยนะทุกคน ทุกคนดูแดดนะครับ แดดนี่คือแบบ แรงมากแล้วก็อากาศร้อนมาก นะพี่สิ ไม่รู้นะว่าแม่นางจะให้เลขอะไรผมนะ ก็จะมาขอ ให้พี่ FC นะครับ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยก็อาจจะ เล่นหวย อยากจะเล่น นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รับประกันนะว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ แต่ว่าก็จะลองขอให้พี่ FC นะครับผม ทุกคน มีหมาจรด้วยนะครับ มันมีหมาจรเห่าด้วยนะ เหมือนมีคนมาปล่อยหมาบริเวณแถวนี้เลยนะครับ โอ้ย โห ทุกคน มีเสียงผึ้งด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นผึ้งหรือว่า ตัวอะไรกันแน่นะครับ เสียงเหมือนผึ้งเลยนะครับ โหบินเยอะมาก ไม่รู้ว่าเป็นผึ้งหรือเปล่านะ นี่นะครับทุกคน ผมไม่รู้นะว่าเป็นผึ้งหรือเปล่า บินเยอะมาก น่าจะไม่ใช่หรอกถ้าเป็นผึ้งน่ะ มันคงมาต่อยผมแล้วแหละ นะครับ โอเคนะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปอธิษฐาน ให้เรียกแม่นางเนี่ยออกมานะครับ โอเคนะครับพี่ๆเราก็ได้ เรียกแม่นางเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ก็คือแบบเสียงผึ้งเนี่ย ดังมากเลยนะครับ มันคล้ายๆกับ เป็นผึ้งอะแต่ว่าไม่ใช่ผึ้งนะมันไม่ต่อย นะครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเพิ่ง เอาผลไม้เนี่ยมาให้แม่นางนะครับ แล้วก็เพื่อนแม่นาง นะครับ เมื่อวานนี้คือแบบ ผมเสียดายมากเพราะว่าผมมาเนี่ยผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แม่นางตะเคียนกับเพื่อนเขาเนี่ยออกมานั่งข้างนอกนะครับพี่ๆก็ผมเสียดายมากนะไม่ได้ถ่าย FC เนี่ยได้ดูกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้หวยเลขอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าไม่ถูกเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับทุกคน นะครับ ก็เป็นความเชื่อของบุคคลด้วยนะครับ แต่ว่าผมเชื่อแต่ว่า บางทีเนี่ย ก็ถูกบางทีก็ไม่ถูกนะครับ โอ้ที่นี่คือแบบอากาศดีมาก นะครับ โหเยอะมากเลยตรงนี้ เจอไหม ไม่รู้ว่าคืออะไรพี่ๆก็คอมเมนต์บอกเลยนะ ผมก็เรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ เขาเรียกว่าชลนงหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เยอะมากเลยนะ มันชอบอยู่แบบตามซอกรูนะครับ ทุกคนดูผ้านี้ดิ ผ้าเหลืองนี้คือแบบ โหน่าจะหลายปีแล้วนะ โอเคนะครับพี่ๆก็ระหว่างรอแม่นางเนี่ยผมก็จะ พาไปดูน้ำตรงนู้นก่อนนะไม่รู้ว่าตรงนู้นเนี่ย มันมีน้ำอีกหรือเปล่านะครับ ไอ้วันที่ผมมาเนี่ย ผมยังเจอน้ำมีอยู่นะมันอยู่ซอกหิน ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละ อากาศแบบนี้นะครับอากาศแล้งร้อนมากช่วงนี้ นะครับ เหมือนมันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในข้างในนี้นะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เมื่อกี้มันมีตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ไม่รู้ว่าข้างในนี้มีเต่านะครับ ก็คือมันอยู่ข้างในนะพี่ๆ ไป เดี๋ยวเราไปนั่งรอแม่นางเลยดีกว่า เมื่อวานนี้ผมก็ลืมขอเหมือนกันนะครับ ผมจะขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมานั่งรอตรงนี้นะครับ ก็รอดูนะว่าแม่นางจะออกมาหรือเปล่าผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้แบบนี้นะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้นั่งรอ ได้5 นาทีแล้วนะ ผมก็ยังไม่เจอแม่นางเนี่ยออกมาหาผมเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแม่นางเนี่ยจะได้ยินเสียงที่ผมเนี่ย เรียกให้ออกมาหรือเปล่านะครับพี่ๆนะครับ ก็จะลองนั่งดูนะ ก็จริงๆผมก็ไม่อยากจะมารบกวนนางนะครับ เพราะว่านางเนี่ยก็โดนหมอผีเนี่ย จัดการเกือบไม่รอดนะครับ แม่นางเนี่ยก็โดนหมอผี แม่นางเนี่ยโดนหมอผีเนี่ยจับตัวไป แต่ว่าดีนะที่ผมไปช่วยแม่นางไว้ทันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ เจอหน้านางแล้วนะครับ นะ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะ มานั่งรอดูสักพักนึงนะ ไม่รู้ว่าแม่นางจะออกมาหรือเปล่านะครับ โหคือแบบ แมลงนั้นคือแบบเยอะมากเลยนะครับ มันเหมือนแบบเป็นผึ้งเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน แม่นางเนี่ยก็ออกมานะผมร้อนเนี่ยโอ้โหคือแบบ นานมากเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปหาเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าผมเนี่ยมารบกวน แม่นางหรือเปล่านะครับ ก็ปกตินะแม่นางเนี่ย จะออกมาหาผมเนี่ยไวมากเลยนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรบางทีแม่นางอาจจะไม่ว่างออกมานะครับ ไปทุกคน ตอนนี้เป็น วันนี้ผมจะมาขอหวยได้ไหมแม่นาง
ได้
แม่นางจะให้ผมได้ไหมครับ
ได้
ก็เมื่อวานนี้ผลไม้ที่ผมเอามาให้เนี่ยกินหมดยัง
กินแล้วเอาไปให้คนข้างในกิน
อ๋อแม่นางเอา
แบ่งกัน
อ๋อแม่นางให้คนข้างในกินใช่ไหมครับ
มาขอหวย
ก็คือ อะไรนะครับ
มาขอหวย
ใช่ครับวันนี้ผมมาขอหวยครับ
อืม
ก็เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหวยก็ออกแล้วผมจะมาขอให้พี่
ได้
FC ด้วยเพราะว่าพี่ FC เนี่ย ชอบแม่นางมากว่าแม่นางเนี่ยเคยบอกหวยให้ถูก
ได้ได้เลย
แม่นางบอกหวยผมได้ไหมครับ
ได
ที่เลข้ที่แม่นางชอบเลย
เอาแต่ตัวเดียว
2 ตัวก็ได้3 ตัวก็ได้ครับ
เขียนได้ไหม
เขียนได้ครับ
ได้นะ
อ๋อแม่นางเขียนให้ผมตรงๆใช่ไหม
รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องครับ ทุกคน แม่นางเขียนให้เลข49นะครับ4 49สองตัวนี้คือแม่นางให้49ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้แม่นางชอบใช่ไหม
เออ
ดูกี่รูปแบบ เด้อ
ดูนี่นะ
ไหนครับ อ๋อ49สองตัวคือ49ใช่ไหมครับ
อืม
โอ้
แปด
โหพี่ สามตัวใช่ไหมครับแม่นาง898เหรอครับ โอเคแม่นางขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วทำไมแม่นางกว่าจะออกมาเนี่ยนานจังเลยอ่ะ
เออ
อันนี้แม่นางจะกลับเข้าไปยัง
แต่นี่ไงก็กลับแล้ว
โอเคผมก็จะมารบกวนแม่นางเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับแม่นาง ทุกคนแม่นางเนี่ยกลับไปแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ย แม่นาง เขียนหวยให้นะครับพี่ นี่เลยนะ ก็เหมือนเขาเขียนเลข2ตัวก็49นะครับแล้วก็898นะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ PFC เจอชัดหรือเปล่านะนี่ ก็มองดูนะว่า มันเป็นเลขอะไรนะครับทุกคน โอ้ลมแรงมาก นะครับ ก็พี่ๆก็ลอง ดูลองเดาเอานะครับพี่ๆแต่ว่าเลข2ตัวนี้คือแบบ49นะครับ ส่วน3ตัวนี้ผมเห็นเลข8นะครับนี่8นะครับแล้วก็98นะครับ ก็พี่ลองดูนะ ว่าเลขอะไรนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับพี่ๆเป็นความเชื่อบุคคลนะครับ นะโอ้โหคือแบบต้องขอบคุณแม่นางมากๆเลยนะครับ ก็ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ย พื้นที่ผมเนี่ยเต็มนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็ดูนะว่าเป็นเลขอะไรนะครับแต่ว่าแม่นางเขียนเลข42 49แล้วก็898นะครับทุกคนก็ลองดูเอานะพี่ๆว่าเลขอะไรกันบ้างนะครับก็เขียนไม่ค่อยชัดนะเขียนบนต้นทรายใหญ่เลยนะครับ นะ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็จะมารบกวนแม่นางเพียงเท่านี้นะ ก็จะมาขอหวยให้พี่ FC นะเผื่อพี่ FC เนี่ย มีคนสนใจที่อยากจะเล่นตามก็เล่นได้นะครับทุกคนถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับพี่ๆก็ถ้าไม่ถูกไม่ว่ากันนะ ตรงนี้นะผมต้องระวังอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า มีงูเห่าตัวเบ้อเร่อเลยนะ ผมเนี่ยเคยเจอมาเต็มๆลูกตาเลยนะครับ ยิ่งหน้าแล้งแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เลยนะ วันนั้นเนี่ยผมเจองูเห่าตัวเบ้อเร่อตรง ไม่ใช่ตรงนี้นะครับพี่ๆอยู่ตรงนู้นนะ โอ้ นี่ก็เป็นต้นยากันยุงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน นี่ เป็นต้นยากันยุงนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่าผมเคยเจออยู่ แต่กลิ่นเนี่ยมันแรงมากคล้ายๆยากันยุงอ่ะ กลิ่นแรงมาก แรงไม่พอนะอากาศเนี่ยร้อนด้วยนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับ ก็ นานๆที่ผมจะมาหาแม่นางนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมขอ คนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม นะ ก็ใครที่ดูคลิปผมจนจบนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ FC ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับไป